สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอล7Mครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่ 19 กันยายนปี 2568 ครับวิจะมีอยู่ 4 คู่ 4 มุมนะสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นรายการสเปนครับเรอัลเบติกพบกับเรอัลโซดาดครับนวาตี2ตรงครับคู่ต่อมานะครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันสตุตการ์ดพบกับซังเปาลีครับนวาตี1ครึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นเซอาตารีครับเรเช่พบกับกายารีณเวลาตี1:15 ทีครับคู่แรกครับเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสครับโอลิมปิกรียงพบกับอองเชณเวลาตี1:15 ทีครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับระหว่างเรอัลเบติกพบกับเรอัลโซดาดครับเรอัลเบติกชอบทีมในขณะที่รั้งอันดับที่ 9 ของตารางคะแนนของลาลิกาครับมี 6 แต้มจาก 5 เกมเกมนี้ต้องการ 3 แต้มเพื่อขยับอันดับให้ดีขึ้นส่วนทางด้านของเรอัลโซดาดอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากรั้งอันดับที่ 17 ของตารางมีเพียง 2 แต้มจาก 4 เกมต้องการชนะเพื่อหนีจากโซนอันตรายให้ได้ครับเมื่อเจอกันนะเจอกันล่าสุดเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปี 25 เรอัลเบติกไปเอาชนะเรอัลโซดาดไปได้ถึงถิ่น3-0 ครับเพื่อลงเจอกัน 10 เกมหลังสุดเรอัลเบติกชนะ 4 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 2 เกมครับค่อนข้างสูสีกันมากเลยครับภาพรวมในช่วงหลังสวัสดีฝั่งเรอัลเบติกครับมานูเอลเปเรนี่กุนซือของเรอัลเบติกเกมนี้ไม่มีตัวของอารานมาตูโรเควินอาริเอกาครับที่มีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมา4-2-3-1ครับในการใช้งานตัวของปาโบฟอนเซอร์กีอัลเตมิราเนรุจวางแอนโทนีมาเชลดอชานโตสเนลสันอเล็กซานเดอร์เดโชเรชโรดิโกริเกเมเรเช่และก็ฮวนคามิโรเวนเดชโชเลและสองเกมวันนี้ครับถ้าเรื่องฝั่งเรอัลโซดาดครับเซคิโอฟานเชสโกกุนซือของเรอัลโซดาดเกมนี้มีตัวของเฟงลองแมนดี้แอนดรูรูนินจูบริงแฮมเอดูอาโดคามาวิงกาเอนดิกฟิลิเป้เดโชซาอันโตนิโอโรดิเกอร์ที่มีการบาดเจ็บหลายรายเลยครับทั้งหมดจะมา4-5-1ครับในการใช้งานตัวของปาโบมารินเตจาดากอนการอตชักเตกิอันเดรบาเรนเตเชียกาโรโชเรอร์เทคิฟุสะคุโบะโดยมีมิเกลเอสบัตเป็นกองหน้าตัวแรกสองเกมวันนี้ครับฟอร์มสุดนะครับเรียวเบติกอันดับที่ 9 แข่งมา 5 เกมชนะ1เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงประตูได้ 6 เสียประตู 6 ครับเกมในบ้านเนี่ยแข่ง 2 เกมชนะ1เสมอ 0 แพ้ 1 ยิงประตูได้ 2 เกมเสีย 2 ประตูครับฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่ายังไม่แน่นอนครับเรอัลโซดาที่ 17 นะครับเกมล่าสุดเนี่ยแข่ง 4 ชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงประตูได้ 4 เกมเสียประตู 6 คะแนนครับเกมเยือนแข่งมา 2 นัดติดชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูได้ 1 ฟอร์มโดยถือว่ายังไม่ชนะใครมา 4 เกมติดโดยรวมแล้วย่ำแย่มากในวันนี้ครับเรอัลเบติกต้องการ 3 แต้มในบ้านเพื่อขยับอันดับให้สูงขึ้นแม้ฟอร์มโดยรวมจะไม่แน่นอนครับแต่การเล่นในบ้านถือว่าพอใช้ได้ครับส่วนเรอัลโซดาดครับกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในอันดับตารางคะแนนและผลงาน 6 เกมหลังสุดไม่น่าประทับใจครับไม่สามารถชนะใครได้เลยเกมนี้เรอัลเบติกได้เป็นฝ่ายครองเกมบุกเข้าใส่แต่ด้วยศักยภาพและผู้เล่นที่มีอยู่และต้องการใช้ความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านส่วนเรอัลโซดาดเนี่ยน่าจะเน้นเกมตั้งรับรอสวนกลับแต่ด้วยฟอร์มปัจจุบันโอกาสที่จะต้านเรอัลเบติกได้มีน้อยมากครับสกอร์ได้ครับเรอัลเบติกชนะเรอัลโซดา 2-0 ครับฟนอมต่อเรอัลเบติกครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างสตุตการ์ดพบกับซังเปาลีครับบุนเดสลีกาเยอรมันคู่นำใจในรอบที่ 4 ฟอร์เฟเฟ สตุตการ์ดครับเปิดบ้านและการเยือนของซังพอรีเกมนี้เจ้าบ้านสตุตการ์ดต้องการ 3 แต้มเพื่อขยับอันดับให้อยู่โซนกลางตารางครับหลังผลงานช่วงออกสตาร์ทไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ขณะที่ซังพอรีออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้ใครเลยครับหลังอันดับที่ 4 ของตารางต้องการเก็บชนะเพื่อรักษาตำแหน่งกลุ่มหัวตารางต่อไปผลงานเจอกันนะครับเจอกันทั้ง2ทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันวันที่ 3 พฤษภาคมปี 25 ครับทางสตุตการ์ดบุกเอาชนะซังพอรีได้ถึงถิ่น1-0ครับผู้ร่วมเจอกันให้เกมหลังสุดในลีกครับสตุตการ์ดมีสถิติที่เหนือกว่าโดยชนะ 3 ซังพอรีชนะ 1 แล้วก็เสมอไป 1 เกมครับส่วนฝั่งสตุตการ์ดครับเซบาสเตียนโฮเนสครับกุนซือของสตุตการ์ดเกมนี้ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายได้แก่ดานิเอลโคฟี่แม็กโรเชนเฟลเดอร์ฟิลิปทอยแม็กซิมิเลียนฟิลิปฟาเบียนเบลโลเดนิสอุนดาฟเลโอนิดัสสเตลกิลลูก้าคาเกชซิลัสวามังกิตูกาอามินอัลดีจัสตินดรีนเข้าโทษจำนวน4-2 3-1ครับแต่การใช้งานตัวของอัตคารคาราซอและก็อังเกโรสติลเลอร์ครับแนวรุกจะวางเจมี่เลเวลลิงบิรัสเอลคานุสเตียโกโทมัสแล้วก็มีเอเมดินเดมิโรวิชเป็นกองหน้าตัววาสองเกมวันนี้ครับตอนนี้ฝั่งซังพอรีครับอเล็กซานเดอร์เบลเซนกุนซือของซังพอรีเกมนี้มีตัวของชมูเอลเอเซนเดครับที่ติดโทษแบนอยู่นอกจากนั้นจะมีผู้เล่นบาดเจ็บได้แก่โรบินเฟลฮอเออร์ดิมิทรีเจนูริสแม็กซิมิเลียนบาวเออร์เควินสลอตเทอร์แบ็กอันตันคาเดมาริอุสวอลฟอเล็กซิสโครมอริสเมอร์สโคมูเดวิดเนเมสริกกี้เจโจนอับดุลชิเซ่แคโรเมตแล้วก็แจ็คสันเอลไวครับทั้งหมดจะมา3-4 ต่อ 1-2ครับแบ่งการใช้งานตัวของรุยออปปี้เจมส์แซนโยเอรุฟูจิตะแล้วก็อาคาดิอุสปีกาครับในรุจวางดานิเอลชินานีเป็น playmaker อยู่ด้านหลังคู่กองหน้าอย่างอันเดียสพุสทอนจีกับมาเทียลเปเรล่าลาเก้และสองเกมนี้ครับฟอร์มสุดครับสตุตการ์ดอันดับที่ 12 เกมล่าสุดสตุตการ์ดบุกไปแพ้ไฟโบก1-3ครับฟอร์มเกมสู่รวมทุกการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ในลีกฤดูกาลนี้ลง 3 นัดชนะ 1 แพ้ 2 ครับฟอร์มโดยรวมแล้วถือว่ายังไม่คงเส้นคงวาเท่าที่ควรเลยครับซังพอลีอันดับที่ 4 ครับเกมล่าสุดซังพอลีเปิดบ้านชนะอัลส์บวกไปได้2-1ฟอร์มเกมล่าสุดรวมทุกการชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 0 ไม่แพ้กันเลยครับในลีกฤดูกาลนี้ลงเล่น 3 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 0 ฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยกำลังมั่นใจและยอดเยี่ยมมากเลยครับยังไม่แพ้กันเลยในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ในวันนี้ครับสตุตการ์ดต้องการ 3 แต้มเพื่อขยับอันดับและสร้างความมั่นใจครับหลังออกสตาร์ทฤดูกาลยังไม่เข้าที่นะเกมในบ้านเป็นจุดแข็งพวกเขาซึ่งพวกเขาเน้นเกมรุกเพื่อครองบอลและสร้างโอกาสโดยมีเอเมรินเดเมโรวิชเป็นตัวความหวังในการจบสกอร์ครับขณะที่ซังพอดีมาด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงยังไม่แพ้กันเลยครับในลีกแต่พวกเขาต้องการรักษาโมเมนตัมนี้ไว้เกมนี้ครับว่าซังพอดีน่าจะเล่นอย่างรัดกุมเน้นจังหวะโต้กลับเร็วและพยายามฉกฉวยโอกาสจากการโต้กลับเร็วถึงแม้ว่าสถิติการเจอกันสตุตการ์ดจะดูดีกว่าแต่ฟอร์มปัจจุบันของซังพอดีนั้นน่าจับตามองอย่างยิ่งครับการบุกมาเก็บแต้มจากถิ่นสตูถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ก็ได้ครับสตุตการ์ดเสมอซังพอดี1-1ครับฟนอฟต่อรองซังพอดีครับสักครู่มานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเซเรียอิตาลีครับระหว่างเลเช่พบกับกายารีเซตารีคู่น่าจับตามองในรอบที่ 4 เลเช่เปิดบ้านและการเยือนของกายารีเกมนี้เจ้าบ้านเลเช่ต้องการชนะไปอย่างยิ่งเพื่อขยับอันดับให้จากโซนตกชั้นและเก็บแต้มแรกให้ได้ครับของฤดูส่วนกายารีออกสตาร์ทได้ดีกว่าต้องการ3แต้มเพื่อรักษาโมเมนตัมและเกาะกลุ่มหัวตารางถัดไปครับเพื่อเจอกันแล้วเจอกันทั้ง2ทีมในเดือนมกราคมปี 25 ในศึกเซเรียอิตาลีซึ่งกายารีเปิดบ้านชนะเลเช่ไปได้สกอร์4-1ครับภาพรวมเจอกันให้เกมหลังสุดในเซเรียนะครับเลเช่ชนะ1เสมอ3แล้วก็แพ้ไป1แสดงว่าทั้ง2ทีมเนี่ยสูสีกันมากเลยครับส่วนที่ฝั่งเลเช่ครับกุนซือของเลเช่เกมนี้ขาดผู้เล่นบาดเจ็บหลายๆได้แก่จานลูคัสกามังกาเอเดสันเปชดอสซานโตสโรเรโช เซียคูราชินัสอเดโมนารุกมันบาทาซาปีแอร์กาบี้ชอง ฟิลิปมัชวิสกี้ทั้งหมดจะมา4-3-3 ครับแต่การใช้งานตัวของราซาน่าคูริบารีอิลเบอร์รามาดานีอเร็กซาร่าเนรุจวังเตเต้โมเรนเต้นิโคลัสตูริชแล้วก็ริคาโดซอติลไล่ล่าสองเกมวันนี้ครับทางฝั่งกายารีกับฟาบิโอบิซาคาเน่ครับกุนซือของกายารีเกมนี้มีตัวของเอนานีเอเซเวโดจูเนียร์มาติยาฟรีแกนนิโคลัสทาบุคีเจคอบออเดกาเรนโดปาวเรติแล้วก็ซีโตรุมบูโบที่มีการบาดเจ็บอยู่ครับทั้งหมดจะมา4-3-2-1ครับในการใช้งานตัวของไมเคิลโฟโรรันโชมาริโอปาติแนนลี่อโดโปแนรุกสนับสนุนกองหน้าอย่างเซบาสเตียโนเอสเปชิโตกับจาลูกาไกตาโนโดยมีอันเดรสรองติเป็นกองหน้าตัวแรกสองเกมนี้ครับโอสุดครับเลเช่อันดับที่ 20 เกมล่าสุดเลเช่บุกไปแพ้อาลันต้า1-4 ในศึกเซเรียฟอร์มเกมสุดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 ฟอร์มใน 3 เกมนัดแรกยังไม่ดีนะครับโดยเสมอ 1 แพ้ 2 ยังไม่ชนะใครเลยฟอร์มโดยแล้วน่าเป็นห่วงมีปัญหาในการเก็บชนะครับกายารีอันดับที่ 8 ครับเกมล่าสุดกายารีเปิดบ้านชนะประมาณ2-0ครับในศึกเซเรียฟอร์มเกมล่าสุดรวมทุกการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 แต่ฟอร์มในเกม 3 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ถือว่าออกสตาร์ทได้น่าพอใจอยู่ครับโดยเฉพาะเกมในบ้านที่ทำผลงานได้ดีแต่ฟอร์มเกมเยือนมีปัญหาไม่ชนะใครมา 7 เกมแล้วครับฟอร์มเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างความมั่นใจแต่มีจุดอ่อนในเกมเยือนในวันนี้ครับเลเช่รั้งอันดับสุดท้ายของตารางต้องการ 3 แต้มเพื่อพลิกสถานการณ์และสร้างความมั่นใจให้ทีมพวกเขาจะเน้นเกมรับที่รัดกุมอาศัยจังหวะโต้กลับเร็วเพื่อสร้างโอกาสในการทำประตู key man อย่างนิโคลัสตูริชกองหน้าตัวเป้าต้องใช้โอกาสในการเกิดประโยชน์ที่สูงที่สุดครับขณะที่กายารีแม้จะมีฟอร์มโดยรวมดีกว่าเพิ่งเก็บชนะมาได้แต่เกมเยือนพวกเขายังคงเป็นจุดอ่อนอย่างไรก็ตามครับด้วยคุณภาพทีมที่เล่นดีกว่าโดยเฉพาะแนวรุกที่มีอันเดรียสเบอรองติพวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายครองเกมและบุกเข้าใส่การที่เลเช่ยังไม่ชนะใครในลีกครับมีปัญหาในแนวทำให้กายารีมีโอกาสสูงที่เก็บชนะได้ในเกมนี้สกอร์ได้ครับเลเช่แพ้กายารี0-1ครับฟนอลต่อกายารีครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับระหว่างโอลิมปิกรียงพบกับอองเชครับรียงฝรั่งเศสรอบที่ 5 คู่น่าใจอย่าง OL โอลิมปิกรียงเปิดบ้านและการมาเยือนของอองเชเกมนี้เจ้าบ้านโอลิมปิกรียงต้องการ3แต้มเพื่อรักษาตำแหน่งเกาะกลุ่มของตารางต่อไปส่วนอองเชผู้มาเยือนเนี่ยก็หวังบุกมาเก็บแต้มเพื่อขยับอันดับให้ขึ้นจากกลางตารางครับผลงานเจอกันก็เจอกันทั้ง2ทีมโอลิมปิกรียงเปิดบ้านชนะอองเชไปได้ถึงทีม2-0ครับเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 25เพราะรวมเจอกัน6เกมสุดโอลิมปิกรียงเหนือกว่าอย่างชัดเจนโดยเก็บชนะไปได้5เกมและแพ้เพียงเกมเดียวเท่านั้นครับส่วนในฝั่งโอลิมปิกรียงครับเปาโลฟอนเซกากุนซือของโอลิมปิกรียงเกมนี้มีตัวของมาดีคามาดาที่โทษแบนรวมไปถึงผู้เล่นบาดเจ็บอย่างดาจาอุยซิเซ่เออร์เนสอุมามาโอเรลมองกาล่าเลมี่เดซองที่ยังไม่พร้อมลงสนามครับทั้งหมดจะมาได้4-2-3-1ครับในการใช้งานตัวของเทเนอร์เทสแมนไทเลอร์มอลตันในรุจวางอดัมคาราเบกกรองแตงโตริโชมาริกฟอฟาน่าคาริสเมราเป็นกองหน้าตัวแรกสองเกมนี้ครับสวัสดีฝั่งองเชครับอเล็กซานเดร์ดูเซอร์ครับกุนซือขององเชเกมนี้ขับผู้เล่นบาดเจ็บหลายๆอย่างฮิมัสอับเดรีจินอารีนาที่ยังไม่สามารถลงสนามได้ทั้งหมดจะมา4-2-3-1ครับแต่การใช้งานตัวของยัสซินเบลครีมฮาริสเบเกรบาในรุจวางรีเรียนราริโซอารุยมูตงแล้วก็ซิดิกี้เชริฟโดยมี พรอสเปอร์ปีเตอร์เป็นกองหน้าที่สองเกมวันนี้ครับล่าสุดนะครับโอลิมปิกลียงอันดับที่4เกมล่าสุดโอลิมปิกลียงบุกไปแพ้แรน1-3ครับฟอร์มเกมสุดรวมด้วยการชนะ4แพ้2ครับโดยรวมแล้วมีสถิติยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง8เกมติดฟอร์มแข็งแกร่งมากครับในบ้านฟอร์มโดยถือว่ายังมั่นคงและเกาะกลุ่มหัวตารางถัดไปครับอองเชอันดับที่12ครับเกมล่าสุดอองเชบุกไปเสมอแมตช์1-1ครับฟอร์มเกมสุดรวมทุกการชนะ3เสมอ2แพ้1แต่ในลีก6เกมหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้2ปัจจุบันไม่ชนะใครมา3เกมติดฟอร์มโดยยังมีปัญหายังไม่คงเส้นคงวาในเกมเยือนมากครับในวันนี้ครับโอลิมปิกลียงต้องการ3แต้มเพื่อรักษาตำแหน่งในกลุ่มหัวตารางและกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในบ้านอีกเกมรุกเฉียบคมเล่นในบ้านอย่างดุดันมากโดยเฉพาะเกมในถิ่นตัวเองเนี่ยขณะที่อองเชมีปัญหาในเกมเยือนและฟอร์มโดยไม่คงที่แม้จะพยายามตั้งรับอย่างเหนียวแน่นแต่การเผชิญหน้ากับเกมรุกที่หลากหลายของเจ้าบ้านเนี่ยเป็นงานยากลำบากมากครับทว่าโอลิมปิกลียงได้เป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าใส่ต้นเกมและน่าจะสามารถหาช่องเจาะแนวรับของอองเชเพื่อหาคว้าชนะไปได้ในที่สุดครับสกอร์ได้ครับโอลิมปิกลียงชนะอองเช2-0ครับฟานต่อโอลิมปิกลียงครับโอเคครับสายการวิเคราะห์บอลเนลก็ขอจากไปนี้ครับหากใครที่ชอบไปกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจผู้ผมในการวิเคราะห์บอลเนลก็ขอจากไปนี้ครับสวัสดีครับผม